สวัสดีครับ ทุกทุกท่าน <laughs> สวัสดีครับเจ้าของรถเนี่ยเวลไฟ คาเยนสิบแปดแซด พิมพ์นิยม ราคาย่อมเยาประสิทธิภาพเท่ากัน กับไอ้ที่ว่าแพงๆ เบรกมือไฟฟ้า เป็นยี่ห้อเบลเฟ่ เป็นยี่ห้อเบลเฟ่ จาน จานจะเป็น โอ เอส จาน โอ เอส น็อตเราจะให้เป็นสแตนเลสไม่เป็นสนิมครับ ผ้าเบรกเป็นเน็กเตอร์โปร ปั๊มเป็นคาเยนสิบแปด แซด สิบแปดนะฮะเน้นๆว่าสิบแปด แซด สิบเจ็ดมิติก็จะเล็กกว่าถ้าฝืนใส่จานสามแปดศูนย์มันจะ โก่งมานิดนึง มันจะไม่ค่อยสวย หมุด เป็นสแตนเลส เก็บ อืม ฮับเราจะออกแบบ ฮับเราจะออกแบบเอ่อไม่ซ้ำใครไม่ซ้ำกัน เป็นแบบ custom อันนี้เป็นรีโว สีเขียวอันนี้สีเขียวฮะ เหมือนเดิมฮะฮับเอ้ยขาเราก็จะเป็นอลูมิเนียมเจ็ดศูนย์เจ็ดห้า ส่วนเบรกมือเราจัดให้ เป็นชุดเดียวกับ Fortuner เบิกของใหม่มาแล้วไม่มีแล้วของเก่ามือสองไม่ต้องหาแล้ว พอเบรกก็เหมือนกัน เป็นนิกเตอร์โปรสายเฮล แล้วก็มีแรปเตอร์มาเช็ครถ พร้อมสั่งแรปเตอร์ตัวใหม่อีกชุดหนึ่ง สวัสดีครับเสี่ยธนกร เสี่ยอุดอุดมเสี่ยตายสวัสดีครับเสี่ยวันชัยสวัสดีครับเสี่ยพิสุทธิ์ เสี่ย ดินสวัสดีครับ เสี่ยบุญสวัสดีครับขอบคุณมากๆครับ เสี่ยเชิมสวัสดีครับเสี่ย คำดีสวัสดีครับเสี่ยภาคสวัสดีครับเสี่ยอมรินทร์สวัสดีครับ เสี่ยอาร์ตสวัสดีครับ ก็ใครมีอะไรสงสัยมีข้อสงสัยถามได้นะฮะ พร้อมตอบ ตอบหมดฮะตอบจริง สวัสดีครับเสี่ยเบียร์ <laughs> เสี่ยเบียร์ขอบคุณมากครับ เสี่ยอาจอืม ครับ เสี่ยมิกสวัสดีครับเสี่ยเอกภพคันไหนครับเสี่ย เสี่ยเบียร์คันไหน มันมีสองคัน ข้างหน้าก็มีเช็ครถอยู่ ตอนนี้เป็น บี เอ็ม อะไรอ่ะ เขาเรียกอะไรไม่รู้ใช้ทั้งแบตทั้งน้ำมัน เนี่ยไม่ซ้ำนะครับเรายังไงก็ทำไม่ซ้ำกันกี่คันกี่คันก็ไม่ซ้ำ สวัสดีครับเสี่ยมิตรเสี่ยเอกภพสวัสดีครับเสี่ยมนตรีสวัสดีครับเสี่ยอดิศักดิ์ สวัสดีครับ เสี่ย คำดี เอ่อ มันอยู่ที่เราต้องการนะฮะถ้าเราต้องการแบบไหน ถ้าเราต้องการแบบใหญ่ๆโตๆก็สิบแปดแซดขึ้นไปเลยครับ หน้าหลัง เหมือนกับรีโวคันเมื่อกี้ฮะ แต่ถ้าหากว่าเราต้องการทำเบรกให้มันอยู่ เราก็เพิ่มเบรกหลังเข้าไปเพราะเบรกหลังมันไม่มีใน ที หก ที หก มันหน้าดิสหลังมันเป็นดัมมันดัมมันมีประสิทธิภาพแค่เบรกมือครับสวัสดีครับเสี่ยอา เสี่ยบีอ๋อครับผมเสี่ยเบียร์ ครับอืม นี่เลย ของเรานี่ข้างหลัง สวยครับชุดนี้ อืม ครับเสี่ยเบียร์ขอบคุณมากเลย ขอบเสี่ยซีสวัสดีครับเสี่ยมโนสวัสดีครับ เสี่ยสามสวัสดีครับ เปลี่ยนสีปั๊มติดต่ออย่างคิดอย่างไรโอ้ต้องเอาเข้ามาดูหน่อยเอามาดูหน่อยว่างานเป็นแบบไหน สภาพที่ต้องเก็บเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยฮะ สวัสดีครับเสี่ยพิษณุ เสี่ยพานุพงศ์สวัสดีครับ ต้องเอามาดูฮะ สวัสดีครับเสี่ยศักดิ์สิทธิ์เอ้ย เอ้ยปิดปิดเสียงไอ้นี่หน่อยได้ไหม เสี่ยเท่ ปิดไอ้เพลงก่อนได้ไหม ปิดก่อน สวัสดีครับเสี่ยศักดิ์สิทธิ์เสี่ยพัชรพงศ์สวัสดีครับ ก็ อันนี้เป็นเวลไฟ สวัสดีครับเสี่ยทรงพลเสี่ยศักดาสวัสดีครับ วันนี้วันศุกร์สุขใจสุขกายทุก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 ท่านครับ ครับ สวัสดีครับเสี่ยจักริน ตอนนี้เป็น นิวคาเยนฮะทำไปนานแล้ว วันนี้มาเช็คซะหน่อยต้องตามให้มาเช็ค ไม่ยอมมาเช็คเลย แรปเตอร์ สั่งคันใหม่ไปแล้ว สั่งรุ่นใหม่ไปอีกคันหนึ่ง โอ้เยอะแยะเลยอุปกรณ์ ก็มาดูเบรกไอ้ใส่คันใหม่ด้วย เพราะสั่งคันใหม่ไปแล้ว ก็เลยมาเช็คเบรกด้วย สวัสดีครับเสี่ยวี เสี่ย พัชรพงศ์ สวัสดีครับโอ้ขอบพระคุณมากครับอย่าเก็บนานนะตัง แบงก์ก็ให้ดอกน้อย สวัสดีครับเสี่ย พัชรพล เสี่ยสุรศักดิ์สวัสดีครับ ก็ใครมีข้อสงสัยอะไรถามได้เลยครับ พร้อมตอบหมดเลยครับสวัสดีครับเสี่ย ชานิด ครับ ไม่มีใครถามผม ไม่มีใครถามเดี๋ยวผมไอ้นี่ละนาไปหาอะไรทำแล้วงานเยอะ สวัสดีครับเสี่ยคำดีใช้งบเท่าไหร่หมายถึง เดี๋ยวนะ เสี่ยคำดีถ้าชุดนี้ก็ แสนสี่หมื่นแปดพันครับตามนี้เลยฮะ ขาเบรกจะเป็นอลูมิเนียมเจ็ดศูนย์เจ็ดห้า แล้วก็สายเราให้เฮลฮะ ปั๊มก็ สิบคาเยนสิบแปด แซด เน้นนะฮะสิบแปด แซด ไม่ใช่สิบเจ็ดไม่ใช่สิบหก <laughs> ก็ เป็นของมือสองมาจากทางยุโรป จานก็เป็น โอ เอส ฮะ ที่จานเขาทำหลับทำเบรกใหญ่เฉพาะนะฮะ จานที่ทำเบรกใหญ่สังเกตดูฮะช่องนี้ ช่องนี้ ช่องนี้มีความเขา ปาดลงไปมีความกว้างขนาดนี้ อืม อันนี้ใบหน้าเหมือนกันอันนี้ปาดนิดเดียว คือจานเขา balance มาฮะ จานเขามันทำเบรกเฉพาะทำเบรกใหญ่เฉพาะไม่ใช่จาน เอ่อที่ตัดดุมแล้วเอาใบมาทำ อันนี้ แล้วน็อตเราก็ให้เป็นน็อตสแตนเลสไม่เป็นสนิม แผงเบรกเราก็ จัดให้ใหม่ฮะเบรกมือเราให้เป็นแผง เนี่ยฮะชุดเบรกมือ มันอุปกรณ์มันเยอะฮะมันไม่ใช่มีแค่ปั๊มกับจานอย่างที่ว่ากัน พอเบรกเราก็ให้เป็น Nectar Pro ฮะ มันตัวเดียวกันกับ เป็นตัวเดียวกับ Project Mu ที่เขาทำแล้วส่งกลับญี่ปุ่นนะฮะ สวัสดีครับเสี่ยวสันเสี่ยน้ำพลสวัสดีครับอย่าลืมเอารถมาเช็คด้วยนะ ไม่รู้ครบยัง ได้กี่หมื่นโลแล้วไม่รู้สวัสดีครับเสี่ยตรง เสี่ยไพรัตน์สวัสดีครับเสี่ยบางอ้อนสวัสดีครับ เสี่ยการจนวัฒน์สวัสดีครับ เสี่ยต้อสวัสดีครับ เสี่ยพรเทพ เฉพาะชุดหน้าเจ็ดหมื่นห้าครับ แบบนี้เลย ปั๊มเป็นคาเยน สิบแปด แซด เน้นที่ สิบแปด แซด นะฮะ จานก็เป็น โอ เอส อย่างที่เห็นเมื่อกี้ฮะคือความต่างระหว่างจานที่ทำเบรกใหญ่เฉพาะอะไรเงี้ย ส่วน ผ้าเบรกเราก็ให้เป็น Nectar Pro น็อตเป็นน็อตสแตนเลส ขาก็จะเป็นอลูมิเนียมเจ็ดศูนย์เจ็ดห้า ครับ สวัสดีครับเสี่ย ชวลิตสวัสดีครับเสี่ย ตุ๊ก เสี่ยตุ๊กหาเหรอ เสี่ยดีๆเสี่ยดีแล้วกัน เสี่ยอภินันท์สวัสดีครับ ก็มีใครถามอะไรไหมครับ งานเรามันจะมีขั้นตอนนะไม่มีจอดไม่ไม่ไม่ต้องจอดรถทิ้งไว้ ไม่ต้องจอดรถทิ้งไว้สั่งงานมาเราทำให้ส่วนฮับไม่ต้องห่วงครับ ไม่ซ้ำไข่ไม่ซ้ำซาก นี่เอาไว้แมวรอดมั้ง อืม สวัสดีครับเสี่ยชัยเดชเสี่ยกิติศักดิ์ เนี่ย เรามันจะไม่ซ้ำกันเลยฮะจะเป็น custom จริงๆไม่ใช่ custom ร้อยชุดก็เหมือนกันร้อยชุดไม่ใช่นะ อันนี้ custom ก็คือ custom ขอไลค์ขอแชร์ให้ผมหน่อยอย่าลืมเดี๋ยวกดไลค์ก่อนกดไลค์ผมหน่อยขอบคุณมากๆเลยครับสำหรับไลค์ เออ ครับเสียคำดีสั่งก่อนนะต้องสั่งล่วงหน้าแล้วเราจะทำไว้แบบเนี้ยพอทำเสร็จแล้วเรามาติดตั้งก็วันเดียวพอแล้วก็สีก็เลือกได้ฮะสีนี่เปลี่ยนได้ เออยังเปลี่ยนที่หลังได้ในกรณีที่ยังไม่ทันทำสีเพราะว่าสีมันจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายครับ ก็สั่งมาก็ไม่ต้องมัดจำเยอะฮะไม่ต้องมัดจำครึ่งมัดจำค่อนอะไรอย่างที่ว่าหรอกเอาแค่นิดเดียวพอ เป็นกำลังใจเป็นขวัญกำลังใจฮะ ก็แล้วก็สั่งได้ฮะจะหับจะเอาลายไหนจะให้เขียนชื่อลงไป เขียนชื่อที่อยู่อะไรอย่างนี้ก็ได้นะ เอาอีกรอบหนึ่งอ่ะ อันนี้ร่อง ที่โรงงานเขาปาดไว้ ที่เขาปาดไว้จาน ส่วน ใบนี้อันนี้คู่หน้าฮะอันนี้อันนี้คู่นี้คู่หน้า นี่ปาดนิดเดียว คือเขา เอ่อ ไอ้นี่มาฮะ balance มา balance จานมาใบเพราะฉะนั้นจานเขาจะไม่เหมือนจานตัดดุม นี่ก็เหมือนกันนะ มันหมุนยากหน่อย <laughs> อ่านี่นิดเดียว อ่านิดเดียว จานก็จะมีซ้ายมีขวามาฮะ โอ้โหอยู่ข้างล่างเลย นี่ครับ อันนี้น้อยกว่า น้อยกว่าใบนู้น อันนี้ไม่ถึงคืบเมื่อกี้คืบเกือบคืบอะไรอย่างเงี้ยส สวัสดีครับเสียพัฒ พัชรพงศ์ เซฟิโล เอ สามสอง หน้าหลังแม็กสิบแปด มันจัดได้หมดนะฮะถ้าเอาชุดแบบนี้ก็อยู่ที่แสนสามห้าครับ สำหรับเซฟิโลน่าจะเป็นเด็กมืออย่างตัวอยู่แล้ว แต่ชุดนี้ก็หน้าหกหลังสี่ หน้าหก pot หลังสี่ pot เป็นคาเยนสิบแปด แซด นะฮะเน้นที่สิบแปด แซด ถ้าสิบเจ็ด แซด จะถูกกว่าฮะ สวัสดีครับเสี่ยชาวชาวลิต เสี่ยธนกร เสี่ยพร เสี่ยทวัฒน์ เสี่ยบอยสวัสดีครับเสี่ย เสี่ยรัศมี พลไหลวิญญาณ รัศมีเรียกเสี่ยรัศมีแล้วกัน สวัสดีครับเสี่ย บรรพต เสี่ยสุภชัยสวัสดีครับ เสี่ยอภิชาติ เสี่ย พัชพงศ์ ขอบคุณครับสวัสดีครับขอบพระคุณมากๆยังไงใครว่างเว้นก็ภารกิจก็แวะมานั่งกินน้ำกินข้าวได้ฮะ ถอดแล้วฮะเริ่มถอดเรื่อยๆฮะ ของเราจะเป็นประมาณที่ว่าจัดไว้ก่อนฮะจัดให้พร้อมแล้วค่อยนัดกันเข้ามาไม่ต้องมาเสียเวลาจอดรถทิ้งไว้ สวัสดีครับเสี่ยอาร์ม เสี่ยบอล เสี่ย โอ้บางทีก็ภาษาฝรั่ง เสี่ย น้องเนี่ยเสี่ยน้องเนี่ย โคลวิท โคลวิทอืม เสี่ยนัทชพรเสี่ยเคสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ขอไลค์ผมหน่อยขอแชร์ให้ผมนิด สวัสดีครับเสี่ยอาริยะ เสี่ย เสี่ยโป้แล้วกัน สวัสดีครับยังไงขอบพระคุณครับทุกท่านที่รับชมขอบพระคุณที่กดไลค์ขอบพระคุณขอบพระคุณที่กดแชร์ให้ด้วยนะขอบพระคุณครับ ใครมาที่หลังดูย้อนหลังหน่อยนะครับ อะไรอาจจะมีประโยชน์บ้างเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยสวัสดีครับเสี่ยชาญชัยเอาอีกรอบหนึ่งก็ได้ เป็นคาเยนสิบแปดแซด จานจะเป็น โอ เอส ที่สำหรับทำเบรกใหญ่เฉพาะ ขาจะเป็นอลูมิเนียมเจ็ดศูนย์เจ็ดห้าพระเบรกจะเป็น Nexter Pro Nexter Pro น็อตเราจะให้เป็นน็อตสแตนเลส สำหรับรถที่ต้องใช้เบรกมือเราจะมี เบรกมือเพจเดียวชุดเดียวกันกับไอตัว New Fortuner ปัจจุบันเนี้ยฮะ สำหรับเบรกไฟฟ้าก็เป็นเบลเฟ่ เป็นของใหม่ฮะ ไม่ต้องใช้ของเก่ามาทำร่วมหรือว่าใช้มือสองมาทำ สวัสดีครับเสี่ยชาญชัยเป็น Nexter Pro ฮะ ขาจะเป็นอลูมิเนียมเจ็ดศูนย์เจ็ดห้า สวัสดีครับเสี่ย นัดใหม่ เนี่ยฮะเบรกมือพอเวลาเข้าไปแล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ย กรณีถ้าเป็นรถกระบะ ถ้าเป็นรถกระบะ ที่ไม่มีดิสหลังเอ้ยไม่มีเบรกมือในตัวเราก็ต้องทำเบรกมือเข้าไป ส่วนจาน เอาอีกทีหนึ่งฮะจาน จานที่ทำเบรกใหญ่เฉพาะนี่เขาจะ balance ใบมา เขาจะถ่วงน้ำหนักบาดโดยแค่เนี้ย ประมาณหนึ่งนิ้วฟุต ส่วนใบนี้ เกือบคืบอะ ที่ปาดออกไป เกือบคืบ ใบนี้ ปาดไปนิดเดียวเหมือนกัน ใบนี้ ปาดไม่ถึงคืบ ครับขอบพระคุณทุกท่านครับที่รับชมสวัสดีครับเสี่ยเบล เสี่ยดาบไก่สวัสดีครับ ยังไงมาที่หลังดู ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อย ขอบพระคุณทุกท่านครับ ขอบพระคุณครับขอบคุณทุกทุกไลค์ขอบขอบขอบคุณทุกแชร์ครับ กราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยครับ